อุ้ยโทรมาละสวย อยู่ไหนอะ
อยู่กะหลาดกลาง
เดี๋ยวแวะไป ไปเจอหัวหัวนางพญาแล้ว ฮัลโหลครับนางพญาครับ
ว่าไงครับ
บอสใจเย็นนะครับบอสระวังโดนสายสืบนะครับ
กองทัพมด เอฟ ซี อยู่กับผมไหมครับภาษาอยู่กับผมไหมอยู่ข้างผมไหมแค่นั้นเอง
ก็อยู่ข้างมาเสมอนะ
เว้ย
อ่ะแค่นั้นแหละจบมันไม่มีอะไรมากมายหรอกเราไม่ไปเป็นมดงานให้ดัมเบิลเฮดใช่ไหม
ไม่ ไม่ก็รออยู่ก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะมาจัดการสักที
ข้ารักใครรักจริง รักแล้วทิ้งมีบ้างในบางหน แต่ครั้งนี้สาบานจากใจตน จะรักเจ้าคนเดียวเสมอไป
ตามนั้นแหละครับอยู่ข้างผมนะไม่ต้องทำทั้งนั้นแหละพัฒนาแก๊งตัวเองไม่ต้องส่งของไม่ต้องเป็นมดงานไม่ต้องเป็นควายใครขี่
ได้ ได้ ขอกอดหน่อยได้ไหม ขอกอดหน่อยได้ไหม
แค่กอดมันพอเหรอ
กอดก็พอแล้วครับ
โอเค
จะเอาอะไรเยอะแยะ
มาสิ
นี่ คิดถึงนะครับสู้ๆนะครับ
ครับ พี่แก๊งนี้โง่ดีว่ะคุยง่าย
นะ
เอ้า
ต้อง ต้องกระจายครับใส่ชื่อเขาจะเรียกใส่
ที่เคยไป